ส่วนการติดเชื้อในอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ทำให้วันนี้ค่ะมีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ในการตรวจหาเชื้อเชิงรุกครั้งใหญ่รวม 3 จุดนะคะจุดละ 1,000 คนเพื่อที่จะค้นหาผู้ติดเชื้อแยกออกจากชุมชนติดตามจากคุณพัชราจิตคำรายงานสดจากตำบลแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะคุณพัชราคะ
ผลการตรวจหาเชื้อเชิงรุกในวันนี้ก็จะเป็นตัวกำหนดมาตรการการป้องกันแพร่กระจายโรคหลังจากนี้ค่ะ ทั้งในส่วนของแหลมตะลุมพุกเองว่าจะต้องมีการขยายเวลาล็อกดาวน์หรือไม่ แต่ในส่วนของตลาดบางวัง ซึ่งถือว่าเป็นต้นตอของการแพร่ระบาดของโรคในอำเภอปากพนัง ก็มีมติจากเจ้าหน้าที่แล้วค่ะ บอกว่าจะต้องปิดต่อเนื่อง จนกว่าจะมีการปรับปรุงสถานที่ค่ะ ประชาชนในเทศบาลเมืองปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชทยอยเดินทางเข้ามาตรวจหาเชื้อเชิงรุกตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ ที่จัดขึ้นที่เทศบาลเมืองปากพนัง ซึ่งเป็นการตรวจเชื้อซ้ำครั้งที่2หลังพบผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์แม่ค้าในตลาดบางวัง จนแพร่กระจายโรคเป็นวงกว้างค่ะ เจ้าหน้าที่ต้องจัดระเบียบเพื่อป้องกันความเสี่ยงของการแพร่กระจายโรค โดยขอให้ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงใกล้ชิดผู้ติดเชื้อที่ยืนยันก่อนหน้านี้ หรือเป็นคนในครอบครัวผู้ติดเชื้อได้รับการตรวจก่อน แล้วก็พยายามเว้นระยะห่างให้มากที่สุดค่ะ และผลการตรวจครั้งนี้จะช่วยประเมินสถานการณ์ว่าการติดเชื้อเป็นกลุ่มไหนและเป็นจุดใด เพื่อที่จะจำกัดวงการแพร่ระบาด ส่วนตลาดบางวังจำเป็นจะต้องปิดต่อเนื่องค่ะ เพื่อที่จะปรับปรุงสภาพแวดล้อมใหม่ จากเดิมที่ค่อนข้างอับแล้วก็หนาแน่นและเป็นต้นตอของการแพร่ระบาดในเขตเทศบาลเมืองปากพนัง ซึ่งขณะนี้มีผู้ติดเชื้อแล้วเกือบ 400 คนค่ะ
ก็ตลาดบางวังนะครับต้องดูเคสรอบนี้ก่อนนะครับว่าแม่ค้าในตลาดยังมีผลที่จะติดเชื้อหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดยังมีผลที่ติดเชื้อทางสสจ.ของจังหวัดเนี่ยเขาบอกแล้วว่าปากไอตลาดเนี่ยมันเป็นตลาดที่อับและชื้น เราต้องทำความเข้าใจกับแม่ค้าและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วย ว่าถ้าจะเปิดตลาดเราต้องมีการแก้ไขปรับปรุงนะครับ
อาจจะต้องปิดยาวไปก่อนแล้วก็ปรับปรุงตลาดเนี่ยค่ะสภาพแวดล้อม
ก็ คิดว่าน่าจะอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าทางสสจ.หรือทางผู้ว่าเขาห่วงใยมาว่าถ้าเปิดแล้วกลัวจะเป็นคลัสเตอร์เพิ่มอีกครับ
ขณะที่สาธารณสุขอำเภอปากพนังประเมินค่ะว่าการตรวจหาเชื้อเชิงรุกวันนี้อาจทำให้มีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองปากพนังที่ยังพบผู้ติดเชื้อต่อเนื่อง โดยสัดส่วนคาดว่าจะมีผู้ติดเชื้อ4% ของผู้ที่เข้าตรวจประมาณ 1,000 คนค่ะ ส่วนตำบลแหลมตะลุมพุกก็เป็นอีกจุดที่พบว่ามีความเชื่อมโยงกับคลัสเตอร์แม่ค้าตลาดบางวังนำมาติดเชื้อเป็นวงกว้าง จนต้องประกาศปิดชั่วคราวเพื่อควบคุมการเข้าออกเป็นเวลา 7 วันค่ะ วันนี้ก็มีการตรวจหาเชื้อเชิงรุกอีกครั้งก่อนพิจารณาค่ะว่าจะสามารถเปิดได้ตามกำหนดเดิมในวันพรุ่งนี้หรือไม่ค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็ปิดตำบลแหลมไป1ตำบลนะคะเพราะว่าตำบลแหลมเนี่ยมันมีการระบาดประมาณ 7.5% ของครัวเรือน ซึ่งตำบลแหลมก็ลักษณะพื้นที่ก็เหมือนกันก็คือ มันเหมือนกับบ้านที่มันแคบอะนะคะคล้ายๆกับเป็นเหมือนกับ สลัมอย่างนั้นก็อยู่กันค่อนข้างจะเยอะแออัดไม่ค่ะ
<laughs> สำหรับตำบลแหลมตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราชมีประชากรประมาณ 1,500 คนค่ะแบ่งออกเป็น 3 หมู่บ้านเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจหาเชื้อเชิงรุกไปแล้วกว่า 800 คนมีผู้ที่มีผลตรวจเป็นบวกประมาณ 20 คนค่ะซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่ไม่มากนักค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศสดที่บริเวณหมู่ 1 ในตำบลแหลมตะลุมพุกค่ะซึ่งระหว่างนี้ก็ยังอยู่ระหว่างล็อกดาวน์พื้นที่กำหนดชั่วคราวนั้นคือ 7 วันค่ะวันนี้เป็นวันที่ 6 แล้วค่ะทำให้บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาค่ะส่วนใหญ่เขาก็จะเก็บตัวอยู่ที่บ้านค่ะขณะที่คนที่ติดเชื้อนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะนำไปกักตัวในที่ที่จัดไว้แล้วก็ดำเนินการฆ่าเชื้อในจุดต่างๆที่พบผู้ติดเชื้อด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณพัสราค่ะ